โตเจ้าเฮ็ดงานอยู่หน้าคอมตากแอร์ โตอ้ายเฮ็ดนา ตากแดดหน้าแล ดำปื้อ ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่ โตเจ้าใช้เงินมื้อละหลายหมื่น โตอ้ายหาใช้ยี่สิบบาทก็ยากอยู่ ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่ โตเจ้าขี่รถ ฟังเพลงเปิดแอร์ โตอ้ายก็แค่ชาวไร่ชาวนา ใช้ชีวิตตามบ้านนอกบ้านนา จับกบจับเขียดหากินปูกินปลาตามประสาบ้าน เฮา โตเจ้ากินข้าว ซาบูซูชิ แอนซาซิมิตามด้วยของหวาน โตอ้ายแค่ไข่ดาวหนึ่งจาน อิ่มท้องตั้งนานมีความสุขคือกัน ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่ โตเจ้าขี่รถ ฟังเพลงเปิดแอร์ โตอ้ายก็แค่ชาวไร่ชาวนา ใช้ชีวิตตามวิถีเรื่อยมา มีความสุขนักหนาตามประสาบ้าน เฮา โตเจ้ากินข้าว ซาบูซูชิ แอนซาซิมิตามด้วยของหวาน โตอ้ายแค่ไข่ดาวหนึ่งจาน อิ่มท้องตั้งนานมีความสุขคือกัน ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่ แต่บ่เคยลืมรากเหง้าเผ่าพันธุ์ คนไทยคือกันมีความสุขนักหนา ใช้ชีวิตตามวิถีเรื่อยมา มีความสุขนักหนาตามประสาบ้าน เฮา โตเจ้ากินข้าว ซาบูซูชิ and ซาซิมิ ตามด้วยของหวาน โตอ้ายแค่ข้าวราดแกงหนึ่งจาน อิ่มท้องตั้งนาน มีความสุขคือกัน ฮู้บ่ โตเจ้าฮู้บ่